สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบูม Autolifttech นะครับวันนี้เราจะมา Unbox นะครับเป็นตัวกล่อง Nbox Android Auto นะครับผมตัวนี้นะครับตั้งไม่ยากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตัวกล่องแน่นอนครับก็ต้องเปิดออกมาจะมีเป็น กล่องแบบนี้นะครับผมตัวนี้คือกล่อง Android Auto นะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ นะครับอุปกรณ์ต่างๆของเขาก็อยู่ในกล่องเลยนะตัวนี้เรียกว่าต่อไม่ยากนะครับก็จะมีเป็นชุด GPS นะครับผมชุด สาย AV นะครับแล้วก็จะเป็น USB นะครับที่เสียบไฟนะครับจากฟิวส์เข้ามาที่กล่องนะครับต่อไฟจากฟิวส์เข้ากล่อง แล้วก็เป็น USB สำหรับต่อจากกล่องเนี่ยไปที่จอเดิมของรถนะครับผมเดี๋ยวไปดู Toyota Fortuner Legender ว่าติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ หลังจากที่ติดตั้งตัวกล่อง Android Auto เข้าไปนะฮะตัว Nbox นะครับก็จะขึ้นฟังก์ชันเป็น Android Auto ตรงนี้นะครับผมสามารถเข้าใช้งานระบบ Android ได้เลยนะครับตัวนี้ก็ยังสามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับหรือว่าจะลงชื่อเข้าใช้ตัว Play Store นะครับผมเพื่อจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติมนะครับหรือว่าจะอัปเดตแอปพลิเคชันที่มีอยู่ในตัวกล่องตอนนี้ก็ได้นะครับผมตัวนี้อย่างเช่น YouTube นะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเพียงแค่แชร์ Hotspot จากมือถือนะครับผมการติดตั้งตัวกล่องไม่ยากนะครับผมก็จะมีการเดินไฟมาเข้าตัวกล่องนะครับนะฮะแล้วก็เสียบ USB จากกล่องนะครับผมเข้าที่จอเดิมของรถแบบนี้เลย นะครับโดยที่จอเดิมรถเนี่ยไม่ต้องรื้อทำอะไรเลยนะครับผมมีแค่เดินไฟมาที่กล่องอย่างเดียว แล้วก็ยังสามารถใช้งานในส่วนของ Google Map นะครับ Netflix นะครับสามารถดูผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับเพียงแค่แชร์อินเทอร์เน็ตนะครับผมแชร์อินเทอร์เน็ตก็สามารถแชร์ได้จากโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับหรือจะเป็นพวก Pocket Wi-Fi ก็ได้นะครับผมอย่างอันนี้ผมแชร์เป็น Hotspot มือถือนะครับก็เชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะครับผม สามารถใช้งาน Android ได้ครบทุกฟังก์ชันนะโอเคครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาที่แฟนเพจ Auto Lift Tech ได้เลยนะครับ อย่างคันนี้ติดตั้งในรถ Fortuner Legender นะครับผมก็สามารถใช้งานได้แบบนี้เลยนะครับผมโอเคครับสวัสดีก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ